อยู่ในสงครามอ่ะ
เอองั้นคุณหนูมีอะไรผมช่วยไหมครับ
เอาศพ
ข้างหน้ามีตัวหนึ่งข้างหน้ามีตัวหนึ่ง
เอาศพเฮียนพเก้าไปฝังให้เรียบร้อย แค่นั้นแหละ
ว่าจะจำไว้ จงชาตินี้และชาติหน้าจง ตาย
เฮดิสมึงจะยิงไม่ยิง
ว่ามีลูกคงเดียวลูกมังทรพีไอ้ลูกเนรคุง
ขอโทษเลย
พี่โบยะอย่า ออกไป
ขอโทษค่ะ
ไป ลาก่อนนะพ่อ
โอ้
พี่ไม่ต้องมารู้มาเห็นเรื่องพวกนี้ เฮดิสเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้ว
โอเคจบ รำคาญหมดเสี้ยนหนามมาที
บางโพเอาไง
เขาระวังข้างนอกเต็มเลยเขา
โอ้เอาไงเฮ้ย
บางโพตอบเลยดิ
ข้างนอกเต็มเลยอะ
ถ้ามันมาบุกเราก็เอาแม่งเลยไปฝ่าแล้วหนีกันแยกกันไปเจอที่ฐานไป
ฝ่าฝ่าเลยใช่ไหม
แป๊บหนึ่งน้องเตอร์เอาน้องเตอร์มาข้างในโพ ต้านไว้ก่อน เอาไอโพเตอร์มานี่เอาเตอร์มานี่
หกสิบแปด
ได้
หกสิบแปด
น้องเตอร์ไม่ร้องครับ น้องเตอร์จะอยู่กับพ่อไหม
ถ้าเตอร์มาอยู่กับพ่อหมามาจะฆ่าคุณลูกกับเข็มชี
อุ้ยใครยืนดู
อะไรนะ
หมามาจะฆ่าคุณลูกกับเข็มชี
ฮะ
หมาม้าจะฆ่าคุณลุกกับเข็มชิดงั้นเหรอ
ใช่
เตอร์เตอร์ก็เลยต้องอยู่กับหมาม้าใช่ไหม
ใช่
ต้นไม้ต้นไม้
โอเค
เห็นแล้ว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 
เอ่อน้องเตอร์ครับน้องเตอร์จะตามมานี่นะ นายธนาคาร ผมฝากเด็กคนหนึ่งดิ
ก็ อ๋อได้ครับได้ครับ
น้องเตอร์
ครับน้องครับ
ไปไปอยู่หลังพี่เขา โอเคเจอกันที่ฐานแหวกให้ได้ โอเคนะเฮดิสมึงไปกูหารถขึ้นแล้วไปพร้อมกูเลย
ข้างหน้าเลยรถตำรวจรถตำรวจด้านหน้าเอาได้
บานเลย
สามสองหนึ่งไปกูเปิดเอง
เฮ้ย
เขา
เราขึ้น
ขึ้นรถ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 
ดูแลตัวเองด้วย ไม่ต้องบังไปไม่ขึ้น ไปคันอื่น ไปคันอื่น ไป
บังบังมาคันนี้
แล้วเจอกันไปหนีเร็วกันที่ครบก่อน ครบปะวะ บอกทุกคนไม่ต้องตามมา เรื่องนี้ความลับของมึงกับกูแค่สองคน ไปจัดการให้จบ
ใช่
มึงจัดการ พ่อกูแล้วใช่ไหม
เออ
มันคือเวรกรรมที่เขาต้องชดใช้เว้ย กูคืนน้องเตอร์ให้อาเทน่าไปก่อน เพราะว่าแม่งบอกว่ามึงคิดดูอะผู้หญิงแม่งเลวขนาดไหนแม่งบอกเอาคุณลุกเอาหมากับ ผู้มีพระคุณมาเป็นข้ออ้าง เฮดิสมึงต่อยหน้าต่อยหน้ากูให้หมวกหลุดหน่อยดิ
ก็คือ ถ้าด็อกเตอร์มาอยู่กับมึง หมาคุณลูกก็ต้องตาย
ใช่ต่อยหน้ากูหน่อย ต่อยให้หมวกกูหลุดอะ
ไงคุณชวลิต
ผมฆ่าเฮโนปะเก้าให้แล้วตามคำขออะ ตามเงื่อนไขของการเป็นตุลาการผมฆ่าให้แล้วจบไหม
<laughs> สรุปคุณฆ่าพ่อตัวเองแล้วใช่หรือไม่
ใช่
โอเค งั้นตามที่คุณสัญญาหรือข้อตกลงของเราเอาไว้ พี่หมีจะให้พวกเจ้าทั้งสองคนมาเป็นตุลาการ <laughs> โดยคุณเฮดิสจะเป็นตุลาการหน้ากากอีกา ส่วนคุณชวลิตจะเป็นตุลา จะเป็นตุลาการลิง งั้นข้าจะมอบของสิ่งนี้ให้กับพวกเจ้าทั้งสองคนเลย
เฮดิสมึงเป็นอีกาวะเขาเห็นมึงดำมั้ง พี่หมีต้องไล่คนดูไหม ไม่ต้องไล่คนดูใช่ไหม
ไม่ต้องแล้ว
โอเคเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
งั้น ข้า
เปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
ได้
พี่หมีแอบดูดิ
คนดูของคุณชวลิต
พี่หมีต่อยหัวหน่อยพี่หมีต่อยเอาวาง
คุณปิด
อาร์ พีจีต่อยต่อยต่อยหน่อย
ได้ได้
ทำไมหน้ากากลิงมันเป็นอย่างงี้วะ
ได้
โอเค นี่คือผมต้องเป็นตุลาการลิงเหรอ
ใช่
แล้วกูเป็นอีกา
มึงเป็นอีกากูเป็นลิง แล้ว ภารกิจแรกที่ผมจะทำเนี่ยคุณจะแจ้งมาใช่ไหม
ใช่ งั้น ข้าขอยินดีต้อนรับพวกเจ้าทั้งสองคนเข้าสู่คณะละครสัตว์ของพวกเรา <laughs> แล้วภารกิจของเจ้าทั้งสองคนในงานแรกนี้ข้าจะติดต่อไปอีกที แต่อย่าลืมนะว่า งานนี้ตัวตนนี้
เออ อะไร
อ่ะโอเค
เออ
ข้าจะบอกว่าขอให้อ่า ตัวตนนี้จะเป็นความลับของเราห้ามบอกคนอื่นเด็ดขาด และขอให้พวกเจ้าสนุกกับการเป็นตุลาการ งั้นข้าจะบอกเลยสำหรับงานแรกของเรา ของพวกเจ้าทั้งสองคนแต่ เจ้าจงไล่คนดูของเจ้าไปซะ
ไล่อีกแล้วเหรอ
ห้ามแอบฟังเด็ดขาด
โอ้ ไล่ก็ไล่
ไป
โอเคครับทุกคน เรื่องราวก็ เป็นประมาณนี้นะครับ
แล้วเรา จะได้ร่วมงานกัน